DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนะคะ เพลินพิศนิตรมร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เวลาที่เราอยากจะเลือกซื้ออาหารเนี่ย ถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ย มักจะมีการติดตราสัญลักษณ์อยู่ตราหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าตราฮาลาลนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารให้เห็นว่าเป็นอาหารที่ชาวมุสลิมสามารถทานได้นะคะ แต่เคยทราบกันหรือเปล่าคะว่าการที่จะได้รับการรับรองให้ใช้ตราฮาลาลนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าฮาลาลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าสินค้านั้นต้องผ่านการตรวจสอบกันตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนเลยค่ะ ว่ามีความถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่สอดคล้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะเป็นเครื่องหมายรับรองว่าเป็นอาหารที่ผู้บริโภคชาวมุสลิม เขาจะสามารถเลือกรับประทานกันได้อย่างมั่นใจค่ะ และวันนี้ค่ะ เรามีโอกาสพิเศษมากๆนะคะ ที่จะได้พูดคุยกับบริษัทนะคะ ผู้ผลิตสินค้าที่เพิ่งได้รับรางวัล พี เอ็ม Award ในสาขาประเภทรางวัลสินค้าฮาลาลยอดเยี่ยม หรือว่า Best Halal ของปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบ นะคะ ถ้าดิฉันพูดถึงชื่อสินค้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ หลายท่านเชื่อมั่นได้เลยว่านะคะ ว่าจะต้องมีติดบ้านแล้วก็ต้องเคยทานแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากในกลุ่มของคนรักสุขภาพค่ะ และที่เรากำลังพูดถึงกันนี้นะคะ ก็คือตัวผลิตภัณฑ์กราโนล่าค่ะ ซีเรียลธัญพืชอบกรอบนะคะ แน่นอนแบรนด์ที่อันดับหนึ่งขายดีที่สุดในเมืองไทยนะคะ แบรนด์ Diamond Grains นั่นเองค่ะ ขอต้อนรับคุณชนิสราวงดีประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Brunch Time จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Diamond Grains สวัสดีค่ะ คุณชนิสราค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ เชื่อได้ว่าหลายคนคงจะติดตามฟังอยู่นะคะ พอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มของเรา โดยเฉพาะ อี พี พิเศษเรื่องของเจาะลึก Insight พี เอ็ม Award ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภท Best Halal นะคะ อยากให้ทางคุณชนิสรานะคะ เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าตัวสินค้าที่สมัครขอรับรางวัล พี เอ็ม Award ในปีนี้นี่คืออะไรอะคะ
จริงๆสินค้าที่เราสมัครใช้รับรางวัลฮาลาลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัว
อือฮึ
Diamond Grain Granola ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆบริษัทของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ Granola อย่างเดียวเนาะ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยเป็นฮาลาลทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ค่ะ แล้วตัวฮาลาลนี่ก็คือว่าทางบริษัทได้มีการขอรับตรามาแล้ว
คือจริงๆเจตนารมณ์ตั้งแต่ตอนก่อตั้งบริษัทเลยนะคะ เราเป็นกราโนล่าคลีนเจ้าแรกในประเทศไทยเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ในวันแรกเนี่ยเรียนตามตรงว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าฮาลาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้มาง่ายนะคะแต่จริงๆมาตรฐานเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาก็มีข้อกำหนดชัดเจนหลายๆอย่างเนาะ
อืม ค่ะ
ตูนเองเนี่ย มีคุณน้าที่อยู่ที่อเมริกาเป็นคนมุสลิมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็เลยค่อนข้างทราบถึงความสำคัญของฮาลาลตั้งแต่วันแรกที่ทำธุรกิจ
อืม
คือเราอยากได้ตั้งแต่วันแรกถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็คืออยากได้มาตรฐานเนี่ยตั้งแต่วันแรกแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าด้วยความที่มันต้องใช้ budget ค่อนข้างเยอะใช้เวลาแล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินการนะคะ
ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถที่จะมีได้ตั้งแต่วันแรกที่ launch สินค้ามาในปีแรกเนาะ แต่พอเข้าปีที่สองที่สามเนี่ยเราก็เริ่มแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันถึงเวลาแล้ว
อืม ค่ะ
เราเริ่มมียอดขายที่มากพอสมควร เริ่มมีกลุ่มตลาดที่กว้างขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนมุสลิมในประเทศหรือว่านอกประเทศไทยนะคะ
อือฮึ
ก็เลยมองว่าเออมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องขอ
ค่ะ
เราก็ดำเนินการขอไปใช้เวลาประมาณหนึ่งปี แล้วก็ได้มาตรฐานมาถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังคงรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ แล้วก็ plan ว่าก็จะเก็บมาตรฐานนี้ไว้จนจนยาวไปเลยค่ะ
เมื่อกี้คุณชนิสราแชร์ให้เราฟังว่า
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยมองว่าเรื่องของมาตรฐานสินค้านี่มีความสำคัญ
ใช่ค่ะ
อยากให้แชร์หน่อยเพราะหลายคนมองว่าโอ้ยฉันเพิ่งเริ่มธุรกิจโอ้โหกว่าจะได้มาตรฐานเหล่านี้ในไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายมองว่าเป็นต้นทุนในมุมมองของของคุณชนิสรามองว่ายังไงคะ
ค่ะ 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 ถ้าย้อนกลับไปวันแรกที่อุ่นทำ Diamond Grains กับพี่แพ็คเลยเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
เรามีเงิน budget ก้อนแรก เราลงกับโรงงานก่อนเลย อันดับแรก
อืม
ขอมาตรฐานก่อนเลยตั้งแต่ อย.
อือฮึ
มาจนถึงการจัดการวัตถุดิบต่างๆ ให้มันมีมาตรฐาน
คือยิ่งเป็นสินค้าอาหารเนี่ยเนาะสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะอุ่นมองว่าคนทุกคนโกหกกันได้
อืม
อุ่นมองอย่างนี้ เราไม่สามารถเชื่อมั่นปากของผู้ผลิตคนไหนได้เลยแต่เราสามารถเชื่อมั่น
อืม
auditor ได้เราสามารถเชื่อมั่นคนที่เข้ามาที่โรงงานของคนเหล่านั้น
อืม
เพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการบอกมาตรฐานเหล่านั้นการันตีให้
อืม การันตีอ่าอือฮึ
ผู้บริโภคเนี่ยรับทราบว่า เอ้ย เรา เรา เราโอเคนะ เราตั้งใจทำงานนะเรา
เหมือนเราพูดเท่าไหร่นะให้ให้
ใช่ มันโกหกง่ายอะค่ะ
ใช
มัน่โกหกง่าย แล้วอุ่นก็มองว่าแม้แต่ตัวอุ่นเองที่ทำงานเนี่ย ถ้าอุ่นไม่เอามาตรฐานมาบีบให้อุ่นทำให้ถูกต้องเนี่ย
อืม
อุ่นว่าคนเราต้องมีวันที่ขี้เกียจอะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมาตรฐานที่หูยกว่าเราจะได้มา
จะได้อืม
เราจะไม่ขี้เกียจ
อืม
แล้วเราก็จะสามารถทำตัวเองให้อยู่ในกรอบในร่องในรอยได้
อืม
โดยที่ลูกค้าเองก็เขาให้เงินเรามา
อืม อืม
ลูกค้าก็ควรจะได้รับความเชื่อใจใช่มันมันไม่ใช่เรื่องของปากเปล่าคำว่าสัญญาใจมันไม่มีอยู่จริงนะคะ
ความเชื่อใจความเชื่อมั่นอืม อืม ในโลกของธุรกิจใช่ไหมคะแล้วยิ่งถ้ามองไกลว่าจะยกระดับให้ตัวเองเป็นสากลเนี่ย
ใช่ในโลก อืม ถูกต้องค่ะ
เรื่องมาตรฐานนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำคู่ขนานกันไปกับธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่กับนักธุรกิจเนาะอุ่นมองว่าทั้งกลุ่มเกษตรกรเอ่ยผู้ผลิตเอ่ย
อืม อืม ค่ะ
แม้กระทั่งซัพพลายเออร์เอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องมีความเข้าใจตรงกันหมดว่ามาตรฐานเหล่านี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนอย่างเดียว
อืม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจ มันเป็นเรื่องของเครดิตของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศนอกประเทศการส่งออก ทุกคนปัจจุบันนี้ไม่มีใครเชื่อสัญญาใจหรือว่าการ
อืม
การมาตรวจโรงงานแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยค่ะ Diamond Grains คุณจะเข้าโรงงานเราเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
มันเหมือนกันทุกวันในปี
อืม
ค่ะนี่คือสิ่งที่อุ่นเชื่อว่าผู้บริโภคทุกคนสมควรที่จะได้รับ
อืม
ไม่ใช่แค่เรามีตามาตรฐานแปะไว้ที่โรงงานแล้วมันจะดูเท่
แปะไว้ที่บอร์ดอ่าค่ะ
มันมันไม่ได้ดูเท่อะค่ะมันมันคือการทำงานที่เหนื่อยยากมันคือการเก็บเอกสารที่
อืม อืม
track back ไปได้กี่สิบปีก็ยังอยู่
อืม
มันคือการที่ผู้บริโภคเจอปัญหาของสินค้าแม้แต่นิดเดียวเราสามารถบอกได้เลยว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยปลูกมาจากที่ไหนแหล่งผลิตที่ไหนเกษตรกรที่ปลูกเป็นใครเราสามารถบอกได้ทั้งหมดค่ะ
อืม พูดถูกทุกข้อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เองก็พยายามจะเน้นย้ำหรือส่งเสริมก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับ
ค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ ก็คือไม่ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
การ track กลับไปตรวจดูได้ว่ามาจากไหนแหล่งผลิตเป็นยังไงการ transparent the process เหล่านี้นะคะ
อืม
เป็น เป็นสิ่งสำคัญ เป็นเรื่องของชุดความรู้ของการดำเนินธุรกิจสำหรับโลกยุคใหม่เลยนะคะโอ้
ค่ะ ใช่
คุณอูนะคะ ให้ insight กับเรามาค่อนข้างเจาะลึกมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพาเข้าสู่ประเด็นด้วยนะคะว่าแล้วรู้จักรางวัล พี เอ็ม Award ได้ยังไงคะ แล้วทำไมถึงสนใจที่อยากจะสมัครขอรับรางวัล
ค่ะ
พี เอ็ม Award นะคะ
จริงๆน่าจะมีน้องๆในทีมสักคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ mention ขึ้นมาว่ามันมีรางวัลนี้อยู่ซึ่งเป็นรางวัลที่เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วเนาะในประเทศเราน่าจะกี่ปีแล้ว
อือฮึ อืมใช่ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะใช่
อ่ายี่สิบกว่าปีนะผ่านมากันทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะผ่านรัฐบาลไหนอะไรแบบไหนก็คือยังคงอยู่
ใช่ ยังคงอยู่ยังไงเราก็ยังต้องส่งออกกันอยู่ค่ะอือฮึ
ใช่ซึ่งซึ่งพี เอ็ม Award เนี่ยเป็นสิ่งที่อุ่นมองว่าอุ่นเองก็มั่นใจว่าแบรนด์เราเนี่ยมีความสามารถในการเปิดตลาดต่างประเทศนะคะแล้ว
อือฮึค่ะ
ถ้าเกิดว่าเอาความเชื่อมั่นเนี่ยจริงๆรางวัลเราก็ได้มาหลายรางวัลแล้วแหละอุ่นก็มองว่ารางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น่าจะทำให้แบรนด์เนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือในสายตาของคนในประเทศด้วยแล้วก็คนต่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
process ขั้นตอนการตรวจสอบหรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรอุ่นจำได้ว่าในวันที่อุ่นมาสัมภาษณ์ของรางวัลนี้เนี่ยอุ่นก็ตกใจเหมือนกันว่าต้องคุยกับคนประมาณยี่สิบกว่าคนเลย
อือฮึ
แล้วเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่าเอาเด็กๆมาฟังหรืออะไรคือทุกคนเนี่ยอยู่ในจุดนี้ใช่มามานานแล้ว
ผู้ทรงคุณวุฒิใช่ ในแต่ละด้าน
ถูกต้องคือมีหลายด้านมากๆเลยนะคะ
เหมือนทาง Brunch Time นี่เคยได้รับรางวัล
อ่า Best Thai Brand ปีก่อนค่ะ
อ่า Best Thai Brand มาก่อนในปี สองพันสิบเก้าอ่า
ถูกต้องค่ะซึ่งในปีก่อนเนี่ยก็ยื่นของฮาลาลไปด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ปีที่แล้วเนี่ยจะได้แค่ตัว
อ่า
Best Thai Brand
อือฮึ
สาเหตุที่อุ่นมองว่าอุ่นไม่ได้ฮาลาลปีที่แล้วเนี่ยเพราะอุ่นมองว่าอุ่นก็เพิ่งได้ฮาลาลมาปีกว่าๆเอง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมมากนักในแง่ของความเข้าใจซึ่งในโรงงานเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่างก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของการได้รับรางวัลสักชิ้นหนึ่งมาอุ่นมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้ถูกต้องแต่ว่ามันคือเรื่องของความเข้าใจของผู้ผลิต
อือฮึ
แล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่อยู่ที่โรงงานด้วยค่ะซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือเตรียมพร้อมกันหมดเลย
เรียกว่าปีที่ สองพันสิบเก้า สมัครมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ไม่ได้
ใช่
ก็กลับมา reflect ตัวเอง lesson learn ประเมินตัวเอง
ใช่ ค่ะ
แล้วไม่ท้อ สองพันยี่สิบ สมัครต่อ
ใช่ค่ะเพราะอุ่นมองว่าจริงๆเราก็ไม่ควรจะได้จริงๆนะปีที่แล้วอุ่นมองว่ามันก็ยังมีช่องว่างของความเข้าใจเรียกว่าช่องว่างของความเข้าใจแล้วกันนะเพราะว่าการผลิตก็คือตรงตามมาตรฐาน
อือฮึ อืม อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเดินไปชี้ชี้นิ้วถามคนในโรงงานสักคนหนึ่งอะคนคนนั้นสามารถตอบได้ไหมว่าเรามีฮาลาลไปเพื่ออะไร
อืม อืม
เรามีแล้วเราทำได้ในเลเวล certain ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปีนี้สามารถทำได้ทุกคน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็ความต้องการที่จะรักษามาตรฐานเหล่านั้นให้คงอยู่ได้ทุกคน ก็เลยมองว่าเออมันเป็นปีที่เหมาะสมแล้วที่เราจะได้ปีนี้ค่ะ
อืม ทราบมาว่ากระบวนการตัดสินนี้ก็มีความเข้มข้นใช่ไหมคะ
ก็โหดพอสมควรเลยค่ะ
เออ <chuckles>
เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นตอนที่ไปโรงงานเนี่ยก็ไปกัน ยี่สิบ คน จำได้ว่า
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าคน แล้วเราก็ต้องเตรียมชุดที่ทุกๆคนสามารถเข้าไปดูในไลน์ผลิตได้
อืม
คือไม่ใช่แค่มานั่งฟัง แต่ว่า
อืม
เดินเข้าไปในไลน์ผลิตจริงๆใช้เวลา
ต้องไปเห็นด้วยตาใช่
ใช่ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งนี่ก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเองก็มั่นใจในตัวเองด้วยว่าถ้าเราได้รางวัลนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องโหดพอสมควร เพราะว่าทางท่านคณะกรรมการเนี่ยก็ต้องแวะไปในหลายๆที่เนาะ เราก็ต้องเทียบกันนะคะว่าที่ไหนมีความพร้อมมากที่สุด มีความเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะได้รับรางวัลนี้มากที่สุดค่ะ
อือฮึ อย่างขอให้คุณอูนลองเล่าให้เราฟังหน่อยว่า
ค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในการที่จะสมัครขอรับการประกวดในปีนี้ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆตัวมาตรฐานฮาลาลเองเนี่ยนะคะ เวลาเราไปขอเนี่ย
อืม
โรงงานก็ต้องมีความพร้อมในแง่ของการผลิต แล้วก็ในการเตรียมตัวทุกอย่างอยู่แล้ว อ่ะ เช่นสบู่ดินเอย ความรู้เรื่องของฮาลาลเอยในระดับหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อุ่นมองว่าต้องเตรียมความพร้อมมากๆเลยก็คือความรู้ค่ะ
อืม
คือความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เก็บไว้แค่กับคนที่ขอมาตรฐานไม่ได้อะ เพราะว่าสุดท้ายคนทุกคนที่เข้ามาในรายผลิตจะกี่ร้อยคนก็ตามเนี่ยทุกคนต้องทำตามมาตรฐานเดียวกันหมดถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนมีความรู้ตรงกันว่าการขอมาตรฐานฮาลาลเนี่ยทำไปเพื่ออะไร
อืม อืม อืม
มีไว้เพื่ออะไร อะไรที่ถูกต้องอะไรที่ผิดเนี่ย
อืม
มันมันสำคัญยิ่งกว่ามาตรฐาน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเรา audit โรงงานเนี่ยทุกอย่างที่เรามีมันก็ทำไป day to day basis อยู่ละ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้มันไม่มันมันไม่ถึงเนี่ย
ความเข้าใจอา
ใช่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เล็ดลอดแล้วก็ผิดพลาดได้อยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นอ้นมองว่ามีมาตรฐานนี้มันก็ดีเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถคุมความรู้ได้ด้วยเราสามารถคุมการผลิตได้ด้วยก็ทั้งสองทางเลยค่ะ
อืม อือฮึ อืม ก็เรียกว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องหมายที่จะรับรองแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ในเรื่องราวของความสำคัญของฮาลาล แล้วก็
เจตนาด้วยนะ
ใช่
อุ่นมองว่าไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ว่าผู้ผลิตต้องมีเจตนาที่ดีพอที่จะยึดมั่นในการขอมาตร
ค่ะ
มันไม่ มันไม่ง่ายค่ะ อุ่นต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ง่ายที่จะสมมติคุณคิดว่าคุณได้หนึ่งรอบละ
อืม
ปีถัดไปมันยากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คุณได้มาแล้วคุณโฮดมันตลอดไป แล้วมันจะไม่มีการ audit ไม่ ไม่จริงค่ะ มัน มันถูก audit ทุกปี มันต้องจ่ายเงินทุกปี เพราะฉะนั้นเจตนาในการทำงานคุณต้องเหมือนเดิมอืม
อืม อืม
พูดคำนี้ดีกว่า
ฟังดูก็จะดู โอ้โฮ หลายคนอาจจะมองว่า โอ้โฮ ยากจังเลย ฉันคงทำไม่ได้หรอกแต่ถ้ามองว่าในแง่ของศักยภาพของตลาดฮาลาลเนี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงงานด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
เห็นว่าทางคุณอูนเองก็มีเรื่องของการทำการตลาดที่เรียกว่าเจาะกลุ่มฮาลาลด้วยอันนี้แชร์ให้ฟังได้ไหมคะว่าศักยภาพของตลาดฮาลาลในการที่เรามองว่าธุรกิจของเราไอตัวกราโนล่าเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับตลาดเนี้ยเป็นยังไงคะ
อุ่นมองว่าอย่างแรกเลยคืออุ่นไม่ได้แค่มองศักยภาพของตลาด อุ่นมองว่าอุ่นให้เกียรติลูกค้าด้วยอะค่ะ
อืม
คือ
ค่ะ
จริงๆคนศาสนาทุกศาสนามีสิทธิ์ที่จะได้รับความมั่นใจแล้วก็ความสบายใจถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสาเหตุที่อุ่นทำฮาลาลเร็วมากๆเนี่ยเพราะว่าอย่างที่อุ่นบอกว่าคุณน้าอุ่นเองก็เป็นคนมุสลิม
อืม
แต่ว่าคุณน้าอยู่ที่อเมริกา
อืม อืม
มาตรฐานฮาลาลเป็นสิ่งที่เขาจริงจังกันมากๆที่อเมริกา แม้กระทั่งซื้อเนื้อวัวเนื้อไก่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังจะต้องมีมาตรฐานเหล่านี้ซึ่งราคาก็จะสูงกว่า
มองหาอืม อืม
แต่ว่ามีการผลิตที่ถูกต้องตามตามมาตรฐานของศาสนานั้นๆนะคะ แล้วพออุ่นเห็นว่าคุณน้าอุ่นเนี่ยไม่แตะเลย ถ้าเกิดว่าสินค้าเหล่านั้นไม่ใช่ฮาลาล
อืม
อุ่นก็เลยรู้ว่าแม้กระทั่งอุ่นเองอุ่นเป็นคนพุทธอย่างเงี้ย
อืม
อุ่นก็อยากจะทำสินค้าที่ญาติตัวเองทานได้อย่างสบายใจอะนึกออกไหมคะ
เนาะเหมือนมองเป็นคนในครอบครัวอืม
ใช่แล้วแล้วพอมากระจายเป็นตลาด ซึ่งเราก็มองลูกค้าเป็นเป็นคนในครอบครัวของเรา ไม่ใช่แค่คนในครอบครัว แต่ว่าลูกค้าสำหรับ Diamond Grains มันคือมันคือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้มีพระคุณของเราอะค่ะ แล้วเรามองว่าในเมื่อเขาต้องบริโภคสินค้าเรา
อืม ค่ะ
เรามีความจำเป็นที่จะต้องมอบความมั่นใจเหล่านั้นให้กับเขาอยู่แล้ว ก็
อืม
อันนี้คือเจตนาแรก ไม่ได้มองไม่ได้มองในแง่ของ
ค่ะ
economic scale หรืออะไรแบบนั้นเลย
อืม
แต่พอมาทำงานเนี่ย
ค่ะ
พอเรามีมาตรฐานนี้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่ามาตรฐานเนี่ยเอาไปใช้ขยายตลาดกลุ่มไหนได้บ้าง
อืม
ทั้งในแง่ของตลาดต่างประเทศ เช่นอ่ะประเทศกลุ่มดูไบเอย Middle East เอยที่เขามีความจริงจังในแง่ของมาตรฐานเหล่านี้มากๆ
ค่ะ
ในแง่ของบ้านเราในภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เออสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าเขาก็ประคองมาตรฐานแล้วก็ในการใช้ชีวิตของเขามาตั้งนานอะ
อืม อือฮึ ค่ะ
เราจะเอาสินค้านี้ไปให้เขาเขาต้องจ่ายเงินให้เรา เราก็ควรที่จะเอามาตรฐานเนี้ยมอบให้เขาเช่นกัน
เหมือนต้องได้ใจเขาเนาะ ต้องแบบว่าถ้าคือมีความเชื่อมั่นเกิดกันแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆแน่นอนค่ะอืม
ถูกต้องค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าพอเรามีความเข้าใจมันก็สามารถ turn เข้ากลับมาเป็นเรื่องของธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วอุ่นมองว่าเหนื่อยตอนแรกอะดีกว่า
อืม เห็นวันนั้นที่ฟังเนี่ย เพราะกรรมการเขาก็ถามเนาะเขาถามทุก
ค่ะ
angle เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ถามเยอะค่ะถามเยอะมาก
มาตรฐานเอ่ย เรื่องว่า เอ๊ะ คุณรับรองไง มี facility รองรับหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
การเจาะกลุ่ม
ใช่แล้ว
ให้ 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 ให้ไป win ในใจเขาคุณทำยังไง เห็นตอนนั้นคุณอูนแชร์ให้เราฟังว่ามีการ เขาเรียกว่าไงดี ใช้ TikTok เอ่ย หรืออะไร
ใช่ใช่
อันนี้ลองเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยว่า อืม
เวลาจะสื่อสารไปกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนมุสลิมก็ตาม
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นคนกลุ่มภาคไหนจังหวัดไหนก็ตามมันมีวิธีการหลายแบบมาก
อืม ค่ะ
ทั้งการยิง ad ไปตามจังหวัดนั้นๆเอ่ยใช้
อืมเหมือน location base อ่า
ถูกต้องทั้งการใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นเหมือนแบบ human base ว่า
อ่า
คนคนนี้มี follower เป็นกลุ่มไหนบ้าง ซึ่ง
ค่ะ
มันทำได้หลายแง่มุมมากๆนะคะแล้วแต่
อืม
creative idea ของแต่ละที่เนาะ แต่ของเราเนี่ยก็ใช้รอบด้านค่ะ
อืม
ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
อืม
การยิง ad ด้วย
อืม
การเจาะไปตามกลุ่มที่น่าจะอ่ะเขา signify ตัวเองแหละว่าฉันเป็นคนกลุ่มนี้นะ
อืม
เราก็สามารถเจาะไปหาเขาง่ายขึ้น ซึ่งถ้าเรามีมาตรฐานเนี่ยมันมันง่ายขึ้นเยอะค่ะ
มันก็เหมือนต่อติดนิดเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
เรียกได้ว่าครบเครื่องนะคะ ทั้งเรื่องของมาตรฐาน ทั้งในเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจที่จะสามารถเจาะกลุ่มเหล่านี้ได้นะคะ
ค่ะ
ขอถามเพิ่มนะคะ คุณอูนมองว่ารางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยมีประโยชน์ต่อธุรกิจของท่านมากน้อยยังไงคะ
จริงๆ รางวัลทุกรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึง พี เอ็ม Award ด้วยเนี่ย
ค่ะ
อุ่นมองว่ามันเป็นรางวัลที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของคนที่ได้รางวัลเลย หรือว่า
อืม
ใดๆก็ตามเลย เพราะว่าปีที่แล้วที่อุ่นได้มาเนี่ย อุ่นก็บอกตามตรงว่าอุ่นได้ Best Thai Brand มาอุ่นก็ดีใจ แต่ว่าตัวที่ฮาลาลที่อุ่นไม่ได้ในปีก่อนเนี่ย อุ่นก็ไม่ได้เสียใจเลย
อืม
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือการ recheck
อืม
การทำงานของตัวเราเอง การที่เราได้รางวัลมาเนี่ยมันมันสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยากทำงานให้ดีขึ้นด้วยในทุกๆวันนะคะ
เหมือน challenge ตัวเองไปเรื่อยๆอืม
เพราะ ใช่ใช่ใช่ซึ่งอุ่นก็มองว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองวัดดูว่าตัวเองเนี่ยสามารถไปได้สุดในขนาดไหน ซึ่งมัน healthy ด้วยนะ เพราะว่าเราก็จะได้คำถามรอบด้านมาจากคนที่เขามีความรู้อะ
อืม ใช่ แค่ แค่ต้องกดตอบคำถาม <laughs> จากหลักเกณฑ์โอ้โห
ใช่
หกเจ็ดแปดหมวดเนี่ย ก็แบบเรียกว่าดู
ใช่
สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆ
อืม
ธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจกลยุทธ์ทางการตลาด
ใช่ค่ะ ใช่
การเจาะกลุ่มนวัตกรรมในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยไม่มีใครมานั่งถามเราแบบนี้เพราะทุกคนก็จะอวยเราใช่ไหมคะว่าเอ้ยธุรกิจดีจังเลยขนมอร่อยจังเลย
มาถามคุณหรอกเนาะอืม อ่า ดีจังเลย <chuckles> ค่ะอืม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
สุดท้ายทุกเราทุกคนต้องการยาขมบ้างอะค่ะ
อืม
ก็ก็เลยมองว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะมาสมัคร แล้วก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราได้ยินคำถามอะ
อืม ได้ evaluate ตัวเองเนาะโอเคค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
พอได้รับรางวัล พี เอ็ม Award แล้วเนี่ยค่ะ มีการวางแผนที่อยากจะพัฒนาสินค้าหรือว่าพัฒนาองค์กรไปยังไงต่อบ้างคะ มีอะไรแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังบ้างค่ะ
ค่ะ จริงๆ vision mission ของ Diamond Grains ชัดมากมาตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ คือเราอยากเป็นความอุ่นกายอุ่นใจของคนที่รักษาสุขภาพทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเอ่ยวิตามินอาหารเสริมของกินของใช้ในวันหนึ่งอาจจะเห็นเราทำแบบอุปกรณ์เครื่องใช้มาก็ได้
อืม อืม อืม
ซึ่งอุ่นมองว่าพอเรา set mindset ไว้แบบเนี้ย
ค่ะ
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันไปทางนั้นได้ค่ะ
อืม
การขอฮาลาลก็เช่นกันนะ อุ่นมองว่ามันเป็นความอุ่นกายและอุ่นใจใช่ไหม
อืม อืม อืม
อุ่นจะไม่ได้ใช้แค่คำว่าอุ่นกายแล้วก็รักษาอย่างเดียว
อืม
แต่อุ่นมองว่าความอุ่นใจมันสำคัญนะ มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้หรอกมาตรฐานฮาลาล
อืม
แต่ว่า
อืม
อย่างน้อยเราทานไปแล้วเรารู้ว่าเนี่ยไม่ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นอุ่นก็จะดำเนินธุรกิจต่อไปในในเวนี้
อืม
อุ่นไม่ได้มองยอดขายเลยด้วยซ้ำ เพราะอุ่นมองว่าตราบใดที่เราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นแง่ของจิตใจหรือร่างกายเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วลูกค้าก็คือผู้มีพระคุณที่จะตอบแทนเรามาในจุดนั้นอยู่ดีค่ะ ก็เราก็ทำงานของเราให้ดีที่สุด แล้วก็
อืม
ทำด้วย vision แบบเดิมโดยที่ไม่เปลี่ยนไปง่ายๆ ไม่ว่าจะกระแสสังคมเป็นยังไงก็ตามอุ่นมองว่าเราอยู่ได้ค่ะ
เหมือนเรามีจุดยืนของเราแล้วเนาะแล้วเราก็มีความท้าทายมีเป้าหมายของเราที่เราจะต้องไปต่อ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
น่าจะมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณอูนค่ะฝากคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่ปีนี้อาจจะสมัครแต่ว่าไม่ได้รับรางวัลนะคะหรือว่าคนที่เพิ่งเคยจะมีโอกาสมาได้ฟังว่าอ๋อมันมีรางวัลนี้ด้วยเหรอว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ที่สนใจจะสมัครเข้าร่วมรางวัลในปีหน้าค่ะ
ค่ะ จริงๆเราได้รางวัลตั้งแต่เราเข้าไปในห้องนั้นแล้วแหละ เราได้ตอบคำถามเนาะ เราก็ได้รางวัลในการดูแลตัวเองในในการดูแลธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็เช็คความ healthy ของธุรกิจตัวเอง
ค่ะ
โดยที่จริงๆเราก็มันแทบไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายวุ่นวายเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะสมัครแล้วก็มาได้รับคำถามเยอะๆได้รับยาขมบ้างอะไรเงี้ยอุ้นว่ามัน
อืม
healthy แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้คำว่าไม่ได้เนี่ยหมายความว่ามันมีช่องต้องปรับปรุงถูกต้องไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ช่องตรงนั้น เราก็ได้รู้แน่ชัดเลยว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนเนี่ยอุ้นว่ามันคุ้มค่ามาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ก็โอเคก็โชคดีก็ก็ได้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้น ได้มีรางวัลที่จะ signify ตัวเองว่าเอ้ยฉันมีคุณภาพนะกับลูกค้ามากขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยเราได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็มองว่ามาสมัครเถอะเราก็จะได้เห็นว่าช่องว่างของตัวเองที่ยังต้องแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
อืม อืม อืมก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ เชื่อได้เลยนะคะว่าหลายคนถ้ามีโอกาสได้ฟังบทสัมภาษณ์ของแบรนด์ Diamond Grains วันนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆในการที่จะปรับแนวคิดนะคะว่าเรื่องของมาตรฐานอะไรเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแต่เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจถ้ายิ่งอยากจะยกระดับธุรกิจตัวเองให้สู่สากลนะคะเมื่อเป้าหมายในการผลิตสินค้านะคะอยู่ที่การมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคนะคะการค้นหาแล้วก็พัฒนาสินค้าจึงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนี่คือพลังดีๆนะคะที่ทาง Diamond Grains ได้มอบให้กับเรานะคะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชั้นยอดออกมาส่งถึงมือผู้บริโภคแล้วก็ผลิตภัณฑ์ Diamond Grains เนี่ยแน่นอนจะไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยค่ะถ้าอยากจะสำเร็จบนเส้นทางของธุรกิจแบบนี้บ้างนะคะก็คงต้องลองเอาข้อคิดดีๆที่เราคุยกันในวันนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณชนิสรานะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับท่านนะคะผู้ฟังนะคะที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับรางวัล พี เอ็ม Award นะคะสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็รายชื่อของผู้ได้รับรางวัลในทุกสาขาได้ที่เว็บไซต์นะคะ พี เอ็ม ขีด อวอร์ด ดอท คอม ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ดีๆนะคะ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าของเราได้ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะฟังแล้วกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า